สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่เช็คดวงความรักเดือนกันยายน 2567 กันค่ะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการเปิดทำนายสำรับเดียวเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชาวธนู เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะฟังเรื่องการงานการเงินหรือว่าภาพรวมนะ อลิสทำอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้นะคะ ไปดูใน playlist ได้เลยนะ โอเค อันนี้เป็นความรักอย่างเดียวเลยนะคะโอเค เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอ 5 ใบแรกก่อน ใบแรก โอ้ ได้ Wheel of Fortune ไพ่ที่ดีมาก ๆ เลยนะคะ ไพ่ใบที่ 2 The Hierophant ขึ้นมาค่ะ ไพ่พระสังฆราช ไพ่ใบที่ 3 The Emperor แล้วก็เป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ แล้วไพ่ใบที่ 5 ขึ้นมา 8 ไม้เท้าค่ะ เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารจากแดนไกลนะโอเค เรามาดูตั้งแต่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกเนี่ย ไพ่ใบนี้มีดาวพระพฤหัสนะเพื่อนๆ เป็นดาวประจำไพ่ ซึ่งเป็นดาวประจำชาวลัคนาราศีธนู มีหลายความหมาย ถ้าถามเรื่องความรักเนี่ย เกณฑ์ที่จะได้คู่บุญ คู่วาสนา คู่โชคชะตาฟ้ากำหนด มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆ เกี่ยวกับความรักก็ได้นะคะ หรือการได้รับข่าวดีเนี่ยจากความรักเพราะ8ไม้เท้าขึ้นมา คือทางไกลเนี่ยข่าวดีจากแดนไกล ถ้าเพื่อนๆกำลังรอรักนะจากต่างประเทศอยู่นะคะเนี่ยมีเกณฑ์นะ แต่อลิสเปิดภาพรวมนะเพื่อนๆ อลิสจะพยายามบอกความหมายเนี่ยของไพ่แต่ละใบให้มันได้เยอะที่สุด เพราะฉะนั้นจะไม่มีทางตรงดวงคนใดคนหนึ่ง 100% นะ ไพ่ใบนี้คือมีเกณฑ์ได้คู่ที่ศีลเสมอกันก็ได้นะคะ ไพ่ใบที่2ขึ้นมาเนี่ยไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชตอนที่อลิสเปิดเดือน ดวงรายเดือนกันยายนนะภาพรวมก็ได้เนี่ยพระ Hierophant ขึ้นมานะคะ อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลย อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดาวเกตนะคะเข้ามาอยู่ในลัคนาราศีธนูเนี่ยจะอยู่ไปจนถึงวันที่8นะคะ8ตุลาคมเนี่ยคือมีพระคุ้มครองนะหรือจะพูดอีกในหนึ่งถ้าถามด้านความรักนะ คนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ ถ้าเพื่อนๆรออยู่นะ อาจจะเป็นคนที่เชื่อในเกี่ยวกับด้านศาสนาจิตวิทยาปรัชญามนุษย์ เป็นคนสมถะเป็นคนสันโดษก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่แต่งงานช้านะคะ อาจจะเป็นคนไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับด้านความรักเนี่ยเป็นเรื่องหลักในชีวิต อาจจะทำงานหาเงินนะคะ เข้ามาถ้ารักเข้ามานะแล้วปวดหัวเนี่ยไดไฮโรแฟนนะไม่มีดีกว่าอยู่คนเดียวก็สบายใจดีนะเป็นไพ่ของการรวมกันเป็นครอบครัวก็ได้ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยช่วงเดือนกันยายนเนี่ยอาจจะมีการพบปะญาติพี่น้องมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่คนโสดเลยนะเพื่อนๆนะคะหรือว่าเป็นไพ่ของการแต่งงานยังได้เลยคือการมีพิธีทางศาสนานะคะ มีบาทหลวง มีพระเนี่ยมาทำพิธีแต่งงานให้นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีพฤษภนะเพื่อนๆ อย่างเงี้ยราศีเมษ แต่คนที่เข้ามาไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวเมษหรือพฤษภนะคะ ไพ่ใบที่3ขึ้นมา The Emperor ถ้าถามเรื่องการงานนะ เพราะอันนี้อลิสเปิดความรักนะ แล้วคุณได้ไพ่3ใบเนี่ยติดกัน โอ้โห จะบอกว่าการงานของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยปังสุดๆเลยนะคะ เป็นไพ่ของการได้รับโอกาสนะคะ การเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ การได้รับคู่ค้าคู่สัญญาข่าวดีนะ จากแดนไกลจากทางไกลก็ได้ แต่อันนี้ถามเรื่องความรักนะ ขึ้นมาจะบอกว่าคนคนนี้เข้ามาเป็นคนทำงานเก่งก็ได้ เป็นคนไม่ชอบให้ใครบังคับ เป็นคนไม่ชอบให้ใครมาบงการคุณนะคะ เป็นคนที่ชอบทำนู่นทำนี่คิดแล้วทำเลยเนี่ย มีไอเดียแปลกๆอยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นหัวหน้าคน เอาอย่างนี้การบริหารการจัดการงานเก่งมากๆ จะบอกว่าคนคนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวก็ยังได้เลยนะ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยมันเด่นมากเรื่องธุรกิจส่วนตัวอะไรเล็กๆนะคะ เป็นของเราเองนะ แล้วไพ่8ไม้เท้าขึ้นมา ไพ่ใบเนี้ยหมายถึงว่าการได้รับข่าวดีจากแดนไกล การใช้อุปกรณ์สื่อสารนะคะ พวก wireless text message อะไรต่างๆเนี่ย จะพูดอีกในหนึ่งก็ได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีเกณฑ์ได้พบรักออนไลน์ หรือคนนี้เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยขึ้นมาเด่นมากๆเนี่ยไพ่ The Emperor นะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ The Hierophant เนี่ยคือครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนานก็ได้เช่นกันนะ โอเค เรามาดูกันอีก 5 ใบนะคะ ให้กับชาวธนูใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่โอ้6ถ้วยเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เพื่อนๆไพ่ใบที่ 2 ขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool นะคะ การออกเดินทางอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต แล้วเป็นไพ่ Queen ถือเหรียญขึ้นมาค่ะ โอเค เป็นไพ่ Temperance โอ้ไพ่ดีมากๆเลยเพื่อนๆ ทั้งเนี่ย Wheel of Fortune นะ แล้ว Temperance เป็นไพ่ Major การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับความรักนะคะ ไพ่โอ้แล้วคุณได้ The Lover ขึ้นมา โอเค เรามาดูตั้งแต่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลย ไพ่6ถ้วยเนี่ย คือเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เนี่ย อย่างที่คุณคาดไม่ถึงเนี่ย แบบ Temperance ขึ้นมานะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านความรัก คู่โชคชะตาฟ้ากำหนด จะบอกว่าเป็นคู่เกื้อหนุนกันก็ได้นะคะ เพราะว่ามี Queen ถือเหรียญขึ้นมา เราเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ เป็นรักต่างวัยได้ อลิสบอกไปหรือยัง อาจจะลืมบอกนะ ถ้าไพ่เนี่ย The Hierophant มาเนี่ย คนที่เข้ามาเนี่ยอายุต่างจากคุณค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แล้วยิ่งมีไพ่เนี่ย6ถ้วยขึ้นมาเน้นอีก ก็คือเป็นรักต่างวัยนั่นเองนะ แต่เข้ามาแล้วทำให้คุณน่ะแบบสุขกายสบายใจ ไม่ค่อยมีเรื่องเดือดร้อนอะไรเนี่ย แบบ Queen ถือเหรียญขึ้นมาเนี่ย อยู่อย่างสบายอกสบายใจ หรือว่าได้รับการ support เกื้อหนุนจากคู่ของตัวเองก็ได้ ไพ่ใบนี้มีอีกความหมายหนึ่งนะคะสำหรับชาวธนูที่กำลังรอคอยรักเก่าอยู่ แล้วมันขึ้นมาข้างใต้เนี่ย Wheel of Fortune คือถ้าคุณจบไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่คู่กันแล้วอ่ะ มันย่อมไม่แคล้วกัน เข้าอาจจะรักเก่าเข้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้เนี่ย แบบนี้นะคะ 6 ถ้วย อันนี้แล้วแต่ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เพราะอลิสอ่านตาม ไพ่ที่ขึ้นมานะ โอเค แล้วมาไพ่ใบที่ 2 ไพ่ใบนี้คือ The Fool คือจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของชีวิตนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นด้านความรักก็ได้นะ การงาน การเงิน การออกเดินทางหาประสบการณ์ใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆให้กับชีวิต มันคือไพ่หมายเลขศูนย์หมายเลขศูนย์เนี่ยคือ set zero start ชีวิตใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ถ้าก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีธนูนะ เพื่อนๆเนี่ยเคยผิดหวังอกหักกับความรักมามากๆ แล้วไพ่ใบนี้คือการอยู่เป็นโสด เป็นโสดแบบเหงาๆ แต่ก็สบายใจดีนะคะ เนี่ยแบบไพ่ใบนี้เลยเพื่อนๆ The Hierophant กับไพ่ The Fool นะ คือไพ่คนโสดที่แท้ทรูนะกำลังรอคอยความรักอยู่หรือเปล่า ก็ถ้าเข้ามาแล้วไม่ใช่คู่เกื้อหนุนกันแบบ Wheel of Fortune น่ะ หรือว่าเข้ามาแล้วมาเติมเต็มความรักให้กันแบบ The Lover อะรู้สึกว่าชาวธนูเนี่ยก็ยังมุ่งมั่นทำงานหาเงินอยู่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไพ่เนี่ยเด่นมากๆ คือ1ไม้เท้าขึ้นมานะคะ แล้วไพ่ The Emperor ขึ้นมาเหมือนมุ่งมั่นทำงานเก็บเงินอยู่ ขอตีความอีกนัยหนึ่งนะคะ The Fool เนี่ยเป็นนักเดินทางนะคะ ชอบไปที่แปลกๆใหม่ๆ ไม่เคยไปมาก่อน การออกเดินทางของคุณในครั้งนี้ การไปที่ใหม่ๆ กิจกรรมใหม่ๆ พบเพื่อนฝูงใหม่ๆนะคะ ไปในที่ที่ไม่เคยไปก็ได้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรักใหม่นะในครั้งนี้นะคะ แล้วไพ่นี่ใบที่ 3 ขึ้นมา Queen of Pentacles นะคะ ไพ่ใบนี้นะ คนคนนี้ เป็นคนทำงานเก่งมากๆนะอย่างที่อลิสบอกเนี่ยไพ่ The Emperor ขึ้นมานะคะ เขาจะแบบวางอำนาจแบบ bossy หน่อยๆก็ได้ อยู่ในที่ทำงานนะ ออกจะแบบเป็นคนออกคำสั่งสั่งการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือการเงินก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมา แต่ว่าพออยู่ที่บ้านนะหรืออยู่กับคู่อ่ะเขาจะยอมเนี่ยไพ่ใบนี้คนที่ได้รับการเปย์นะคะ การเอาอกเอาใจหรือว่าให้คุณเป็นใหญ่ในบ้านเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมานะความหมายดีมากๆเลย แล้วไพ่ Temperance เนี่ยคือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ ๆ ถ้าเปิดในด้านชีวิตส่วนตัวนะไม่ได้เกี่ยวกับความรักนะ เช่นการย้ายที่อยู่นะคะ การไปอยู่ในที่ใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ การเปลี่ยนถิ่น การเปลี่ยนงาน การเปลี่ยนสังคมได้ แต่พอถามในด้านความรักเนี่ยเราขึ้นมา หมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์นะสำหรับใครที่กำลังเป็นโสดอยู่เนี่ยแบบไพ่ The Fool นะคะ หรือไพ่พระสังฆราชเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักใหม่ได้เช่นกัน เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาเด่นมากๆเนี่ย6ถ้วยการพบรักใหม่แล้ว Wheel of Fortune แล้ว The Lover แล้วไพ่ได้รับข่าวดีเนี่ยนะคะ8ไม้เท้าขึ้นมา ส่วนไพ่ The Lover เนี่ยไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ประจำชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะปัตตานินะคะก็คือดาวคู่ครองของคุณ แต่ว่าคนที่เข้ามาไม่ได้จำเป็นต้องเป็นชาวมิถุนเลย คือเป็นคนที่เอาอกเอาใจคู่ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆก็ได้นะคะ หรือเป็นคนดูแล take care คู่เก่งนะโอเคอลิสขออีก 5 ใบให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ใบแรกขึ้นมาอู้ The Hangman ค่ะ การรอคอยอะไรบางอย่างนะคะไพ่ The Sun โอ้โห คุณได้ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับขึ้นมาถึง 2 ใบนะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ The Sun ใบที่ 3 ขึ้นมา โอ้มีการพบรักจริงๆเนี่ยพบรักใหม่นะคะ เน้นว่ารักใหม่เข้ามาแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยด้วย แล้วไพ่ใบที่ 4 เป็นไพ่8ถ้วยค่ะ เด่นเรื่องรักทางไกลเช่นกันนะ เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะคะ แล้วเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าขึ้นมา โอเค มีการเดินทางเกิดขึ้นเนี่ยแล้วมีการพบรักอย่างที่ลิสบอกนะ เพราะว่ามีไพ่ทั้ง The Fool แล้วก็อัศวินขึ้นมา ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ Hangman การรอคอย ถามเรื่องความรักแล้วมีไพ่ The Hangman ขึ้นมาสำหรับคนโสดเนี่ยแสดงว่ากำลังรอคอยคู่อย่างใจจดใจจ่อแน่ๆเลย แล้วมีไพ่เนี่ยเป็นไพ่คนโสดขึ้นมาหลายใบอยู่นะคะเนี่ยรอคอยคู่นะ แต่ว่าจะบอกคนโสดบางคนนะคะ ขออนุญาตพูดบางคน เพราะว่าพื้นฐานดวงของชาวธนูแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณมีเกณฑ์ได้พบรัก เพราะว่าอะไรไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยมันขึ้นมานี่เป็นไพ่ของการพบรักใหม่ คนเข้ามานะทำให้คุณสุขกายสบายใจขึ้น แบบเนี้ยเป็น Queen of Pentacles ขึ้นมานะคะ แต่ไพ่ใบเนี้ย6ถ้วยนะ เป็นรักเก่าได้เช่นกันนะเพื่อนๆเนี่ยแล้วไพ่คนเข้ามา The Sun มาตีความได้ว่าคนคนนี้เป็นคนดวงเฮงนะ หรือว่าเก่งในด้านใดด้านหนึ่งมากๆ หรือทุกๆด้านยกตัวอย่างนะคะ ถ้าไม่เรียนเก่งจัดก็ต้องทำงานแล้วประสบความสำเร็จมากๆแล้วเนี่ยนะคะ แบบ The Emperor ขึ้นมา หรือว่ามีฐานะการเงินที่ดีมากๆก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยมีไพ่เหรียญขึ้นมาแล้วนี่มีทรัพย์สินเยอะก็ได้ เพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นมา โดยเฉพาะด้านที่ดินนะคะ อสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินอะไรใหญ่ ๆ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนหน้าตาดีจัดก็ได้เพื่อนๆหล่อจัดสวยจัดนะคะ เพราะว่า Queen of Pentacles เนี่ยขึ้นมาเด่นมากๆเลย เข้ามาแล้วทำให้คุณสุขกายสบายใจนะ เพราะว่าเมื่ออย่างนั้นน่ะ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับนะคะ มันจะไม่มีทางขึ้นมาแล้วแถม Wheel of Fortune ขึ้นมาอีก ไพ่เนี่ย8ถ้วยขึ้นมา จริงๆ 8 ถ้วยมีหลายความหมายนะ 8 ถ้วยเช่นคนอาภัพรักนะคะ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จทางด้านความรักก็ได้ คนที่เข้ามาอาจจะเคยผิดหวังมากๆกับความรักมาก่อนเนี่ย เมื่ออย่างนั้นไพ่พระสังฆราชนะคือไพ่ของคนที่ครองตัวเป็นโสดอย่างยาวนานแล้วเข้าใจชีวิตอะรักตัวเองเป็นมันจะไม่ขึ้นมา หรือว่าชาวธนูเนี่ยแหละ ที่เคยผิดหวังอกหักกับความรักมามากๆนะคะ หรือว่ารักที่ไม่ได้ดั่งใจก็ได้ แล้วไพ่ The Fool เนี่ยคือการออกเดินทางหลุดออกมาจากความรักแล้วครองตัวเป็นโสดแล้วมีความสุขกับชีวิตโสดอยู่ก็ได้นะคะ มันเลยขึ้นมา หรือว่าเป็นอีกความหมายหนึ่งก็ได้ เพราะลิสเห็นว่าเนี่ยมันมี Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มีไพ่8ไม้เท้าขึ้นมา การพบรักทางไกลเนี่ยแล้วไพ่พระสังฆราชกับThe Emperor นะเป็นชาวต่างชาติ คือ 8 ถ้วยขึ้นมาเนี่ยถามว่ารักกันไหมรักกันนะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ต้องมีการพลัดพรากนะคะ ต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยไพ่ใบนี้คือการพลัดถิ่นนะคะเพื่อนๆ แล้วไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเป็นอัศวินถือไม้เท้า จะบอกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่เดินทางเยอะเกี่ยวกับสายงานก็ได้ หรือว่าการเดินทางเกี่ยวกับด้านการงานของเขาเนี่ยแหละนะคะทำให้มาพบรักกันแบบเซอร์ไพรส์กันเกิดขึ้น แบบนี้แบบ 6 ถ้วยขึ้นมา คู่กันแล้วเนี่ยต่อให้อยู่คนละที่คนละทางนะ อยู่คนละจังหวัดนะคะ หรืออยู่กันละประเทศเนี่ย แต่ว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกเลย คู่โชคชะตาฟ้ากำหนด อย่างไรก็จะได้เจอกันวันยังค่ำนะ หรือว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนขยับตัวอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้นะคะ คิดแล้วทำเลย หรือว่าเป็นคนที่เดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยก็ได้นะคะ เพราะว่าอัศวินถือไม้เท้าขึ้นมา หรือว่าขอตีความอีกในหนึ่งนะ การที่ชาวธนูเนี่ยออกเดินทาง การท่องเที่ยวแบบนี้แบบ The Fool หรือว่าเพราะว่าสายงานของคุณทำให้คุณพบรักใหม่แบบเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ 6 ถ้วยขึ้นมาแล้วก็ 1 ถ้วยมันขึ้นมานะคะ วันนี้จบแล้วนะคะ ดวงความรักเดือนกันยายน 2567 ขอให้เพื่อนๆสมหวังกับความรักค่ะ ขอบคุณค่ะ